สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะคะ สถานีเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้องคะ ที่เก่าที่เดิมค่ะ คนไปไสหมดน้อ ไปอยู่กองอยู่ทางใดน้อ สวัสดีป้าหน่อยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าด แม่ค้า อันอิหยังก็เขาเอิ้นว่าเซเว่น บ่แม่นเซเว่น อิหยังก็เขาเอิ้นน่ะ เพิ่นเอิ้นว่าแม่ค้าอิหยังก็น้อ มาแล้ว มาแล้ว ว่าซั่น บรรยากาศเดิมๆ มาแล้วพะนะ เออ บรรยากาศเดิมๆ มาแล้วพะนะ
เบิดหลาย เบิดจักถ้วยแล้ว ขนส่งมื้อนี้ เบิดจักถ้วยแล้วลูกชิ้น
อย่าทวง <laughs> อยากอายคนบ่ได้กินโดน
ซัดเอา ซัดเอา
จนออก <laughs> กินคักๆ นี่กินคักๆ
เออ ยามมีกิน
กินยามมีกินมันคักๆ
แซ่บหัวหนึ่ง หนึ่งอีกแล้วนั่นมา
หนึ่งแซ่บ ห้วย ใส่อะ ไปยังก่อ
ติดผ้าก่อน
ติดผ้า
ติดผ้าก่อน
ติดผ้าแนวใด
ฮะ
คือบ่เอามาติดเจ้าของติดผ้า
บ่ติด
ได้กาวไป
ฮะ
ได้กาวไป
บ่ บ่ แม็ก แม็ก แม็ก
แม็ก ครับ แม็กติดบ่ บ่เจ็บบ่
โอ้ยเนาะ
มาข่อยแม็กให้มา
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเนี่ย
ไปเบิ่งหยัง
เบิ่งไปใส่ติดผ้า
โอ้ย ติดผ้าใครไปเบิ่งติ ว่าเฮ็ดดีแท้ เฮ็ดดีแท้
โอ้ สับเก็บมันอะไร
เออ อ๋อ นี่เฮาก็เฮ็ดคลิปเนาะ ปาด อลังการงานสร้างเวทีทำไมน่ารักจังเลย เวทีคือน่ารักแท้ ติดผ้ายังค่ะ สีดำนี่บ่
เอา เดี๋ยวเจ้าที่จะพับลงมาคือแบบนี้
โอ้ พับลงมาเลย โอ้ เอาพับลงมาปิดเลยเนาะ มันจังบ่น่าเกลียดเนาะ
มันจังสวย
จังสวย ให้มันปกปิดบ้างข้างล่าง
นี่ต้องมาสีอีกบ่
บ่ บ่ บ่สีต้องปิดไว้หั่น เอาตัวนี้ลงมาสิ เดี๋ยวพอดี
อ่ะ ผู้อยู่เทิงๆ นั่น ผู้อยู่เทิงบ่ฮ้อนแดดบ่นั่น ฮะ ฮ้อนแดดอยู่บ่ โอ้ คนละอันติ <laughs> อันนี้รูป สีเขียวๆ จังสีว่ามันโฆษณาขายบักนาวเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> มันโฆษณาขายบักนาว
โฆษณาขายบักนาว โฆษณาขายน้ำหอม
ฮะ ขายน้ำหอม น้ำหอมหยังอะ มาดึงคักดึงแน่แท้
เอาดูมา
เดี๋ยว
ดึงก็ก่อน ดึงให้มันเบิด <laughs> ว่าไงเสี่ยอ๊อกว่าไง
ครับผม
อย่ามาว่าให้นางไอของหนู โอ๊ย อุ๊ย บ่ได้ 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 ก็เลยเปิดเผยซ้ำ <laughs> กำลังเดินทาง เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปแล้วพี่โทรหาเพิ่นใหม่
บ่ต้องไปเอาเสมอกับพ่อ ลงได้ปะ โอ้ยโอเคเลย เป๊ะเลย
พอดีพอดี พอดีคัก
งามเป็นหยังเดี๋ยวจะมาดึงจะมายิงจะมายิง
เอา
เอาเอง
มาข่อยจะเป็นผู้หญิงเจ้าเป็นผู้ชาย เออข่อยนี่เป็นผู้หญิง
นี่ผู้หญิง
เออเป็นผู้หญิง
เจ้าเป็นผู้ชายห้าม
ห้ามยิง
เออห้ามยิง ผู้นี่เป็นผู้หญิงแหม
แล้วก็มีป้ายหมอลำเพชรลำเพลิน
ไปหมอลำเพชรลำเพลินเทิงบ่ อันเป็นป้ายอันอิหยังก็ไอ้ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บน่ะบ่
ใช่ครับกำลังเฮ็ดอยู่
อืม
ทางไฟเพิ่นกำลังต่ออยู่
โอ้
พูดครับ
ทางใดล่ะนั่น ทางใด
ทางเดชลงไปสัมภาษณ์เพิ่นเนี่ย
อืมทางเดช สัมผัสก็มีแต่หัวขวัญใส่เฮา สัมผัสว่าหยังแม่มีแต่หัวฮือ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 ใส่เฮา เงือดหลาย เอ้า ยามมื้อแลง <laughs> ตกแลงมาคือเป็นแนวนี้
โอ้ย
มาแบบนี้
ผ่านไปซื่อ
<laughs> ล่มอยู่เนาะ
อยู่
ล่มอยู่ก็เนี่ยกับพานเนาะ
แต่บ่ว่าจังซี่ล่ะ
บ่
ครับบ่ว่าจังซี่
เมื่อวานก็แบบนี้มื้ออื่นก็แบบนี้อีกก็แบบนี้แล้ว เอ้าก็ตกแลงมามันก็ค่ำแหม
ครับ
ค่ำมาก็มืดแหม
โอ้ยเนาะ
คันเช้ามาผัดแจ้ง
คือบ้านผม
คือเป็นแบบนี้ซุมื้อเลย
อุดรคือกันครับ
เออบ้านข่อยก็เป็นเด้มุกดาหารก็เป็น เออเป็นเด้อุดรก็เป็นติ
ครับแต่ฝนตกให้เปียก
เจ้าอยู่อุดรติ
ตกเปียกบ่
โอ้ผู้งามปานนี้สร้างไปอยู่อุดรแท้
ฮะ
สร้างไปอยู่น้ำเพิ่นคักแท้
อยู่อุดรฝนตกเปียกครับโอ้อุดรมีแต่คนหล่อๆดิครับ
ฮะ
มีแต่คนหล่อ
ขอเบิ่งเจ้าแล้วขอบ่อยากไปอยู่อุดรแล้ว
ๆเปียง
ฮะ
เปียง
รอโพด คันคือบอดนกไข่แน่ ไปแต่ไปอยู่อยู่
อ๋อ อันนั้นหล่อครับ
เออ อันนี้ยังอะ
หล่อ
ป๊าด ยอมแล้วคันสิว่าล้อรอปานนั้น
โอ้ย
เบิ่งโลด <laughs> เบิ่งแต่เกิบโลด <laughs> เอาตีนมามนดีแท้เท้า
โอ้ยนี่แหละครับกินแบบ
เอาน้ำลายใส่
โอ้ยมันชุ่มคักเนาะ
โอ้ย อันเนี้ยเขาบอกว่าเห็นความจริงดิ
โอ้ครับ
ให้เห็นความหล่อลึกๆในๆพุ่นดิ
นี่แหละ
เออ อุ้ยพี่น้องแฮงเว้าหลายอยู่ให้เจ้าอันไปเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง
อ่ะ
เอิ้นหาน้องใส่หม้อนึ่ง
เอิ้นหาน้อง
น้องมาหาปอนนี่แหล้ว
อันแล้วเนาะครับเอิ้นเล่าแล้วเอิ้นแซ่บมาหนึ่งแล้ว
เอิ้นแล้วบ่
เอิ้นแล้วบ่เกินเดือน
บ่เกินเดือนกลับมา
กลับมา
คันบ่กลับมาเฮ็ดจังได
ฮะ
แจกข้าวหาบ่
แจกข้าวหาพร้อมหมดแล้ว
คือบ่มาเลย
<laughs> แจกข้าวหาแล้วบ่มาเลยบาดนี้ เอาอันยายบ้านหนูเด้ แล้วบ่เมื่อบ้านจักเทื่ออัน พ่อแม่เราล่ะแจกข้าวหาเราล่ะเราอยากเมื่อแหมแจกข้าวหาแล้วปุ๊บแล้วมาฮอดเฮือนนั่นเขาม้างเต็นท์บ่ทันได้แล้วอยู่แหม เอาคือเป็นแนวนั้นยายทองมั่นข่อย เอาแจกข้าวหามันได้ผลอีหลีตั่วเนาะ
โอ้ยังมาแจก
คนเป็นยังเมือเด้
เขาเอิ้นเลยแล้วเอิ้นหาเลยแล้ว
คนเป็นกะฮ้อนฮนอยากเมือแหมบ่เคยอยากเมือบ้านจักเทื่อแหม
ตั้งแต่ผมบ่มีญาติบ่มีหยังก็แจกข้าวหาเจ้าของ
เฮ้อ
แจกข้าวตอนยังมีชีวิตจริงๆครับ
บ่มีญาติแล้วแจกข้าวหาเจ้าของ
แจกข้าวหาเจ้าของแบบ
มีหมอลำบ่
ก็แล้วมันก็แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่น
บ่
ก็คือจังพ่อใหญ่ไส้เนี่ยล่ะ
เขาสิเอาเพชรลำเพลินบ่
ฮะ
จ้างเพชรลำเพลินบ่
ก็จ้างก็เอาแบบมินินี่เหรอ
โอ้แบบมินินี่บ่
เออแบบมินินี่
อ๋อ
คือพ่อใหญ่ไส้
พ่อใหญ่ไส้เป็นหยัง
ฮะ
พ่อใหญ่ไส้เป็นหยัง
คือลูกหลานเราก็หนีจากห่างมันบ่ เราก็สิย้านบ่มีลูกมีเต้าแจกข้าวหาเรา
เออ
เราก็แจกข้าวหาเจ้าของก่อน
มื้อใดแจก
<laughs> บ่สมมุติเฒ่าแก่สินะ
อ๋อเฒ่าแก่มาแจกข้าวหาเจ้าของ
ว่าย่านคนบ่เฮ็ดให้
โอ้
เออ ย่านบ่มีผู้อื่นเฮ็ดให้นี่เขามาแจกข้าวหา
หมอแบบนี้ก็มีบ่
มีครับ มีอยู่
เห็นบ่เขาซื้อโลงไว้ไหม ซื้อโลงไปใส่เจ้าของไหม
โอ้
ว่า
ไปดู
เขาซื้อโลงไปใส่ของ
ไปดู ไปถามดูผู้ใดมา ไปย่างเร็วๆ ผู้ใดน่ะ โอ้ย บ่ บ่ โอ้ย เด็กน้อยเขามาเล่นนั่นของเล่น เด็กน้อยมาเล่นของเล่น
ลงไปถาม ลงไปถาม
ฮะ
ลงไปถามเบิ่ง
เขาสิแย่งของเล่นเฮา
มันบ่แม่นคือหรอบ่นั่นแม่
ฮะ คือหยัง คือหยัง นี่บ่
เออ
เออ คืออะไรดิ คืออะไรดิ
เอาออกจากกระเป๋ายัดของงูเด้อ
ไป
วางงูเด้อ มีงูตัวนึงอยู่นี่ เอาตัวนี้ขึ้น เอาตัวนี้ขึ้น
มีงูตัวหนึ่งอยู่นี่พะนะ
แม่น นี่มันอยู่ในตู้นี่
เอ้า งูหยังอ่ะ
งูจะงูหยัง เป็นงูเห่าหรือเป็นงูหยัง
นี่มาสร้างว่าแท้
เพราะว่าอีหลีเด้พ่อเห็นไหม มาแล่นเข้าไปไหม ยกตู้มาเขาก็แล่นหนี
พากันแล่นหนีบ่ อ๋อ งูมันมักอยู่ในตู้เนาะ
เนี่ยเขาอยู่ในงูน่ะ
อันมายามเปิดมันก็สิบ่ออกมาติ เอามาเถอะ เขาไล่อยู่มื้อแลง เปิดแฮงนะมันบ่แล่นออกมาติ มันอยากไล่อะ
ก็สิแล่นมาหาคนนั่นแหละ
ห่วย
หมดไปแล้ว ไปแล้ว
แต่ว่ามันอาจจะบ่อยู่แล้วล่ะ
ออกแล้ว
มันตื่นเนาะ ว่ามาตรฐาน
โอ้
คอนวอยเป็นฮอดประดับ
ระดับมินิได้ครับ
หืม
มินิ
ปาด มันได้ฮอดวงใหญ่ อัน วงกลางๆ พุ้นเด้นี่
ลำซิ่งได้ดิ
วงกลางๆ พุ้นเด้นี่ แต่ว่าอันตู้อันนี้ต้องสี่ตู้
สี่ตู้
ตู้นี่สี่ตู้ได้เลย คันใส่อันนี้สี่ตู้ ใส่อันนี้แปดตู้นี่ จัดไปเลยแล้ว สุดยอดไปแล้ว สิร้องอยู่บ่มื้อแลงพ่อใหญ่ไส้
ร้อง บ่เหลือ
ร้องเพลงหยัง
สาวนาบ้านแหล่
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 ตื่นเต้นหลาย ตื่นเต้นหลาย เว้าก็บ่เถือก
ยังเว้าก็เว้าบ่เถือก
แล้วก็เว้าบ่เถือก
อย่าตะมูจัดวิว
เออ เว้า เว้า เว้า
โอ้ ฮัลโหลครับ
งูมันล่ะ
หยอกหยอก
<laughs> ออกกะย้านคือกันเนาะ บักออกมันขี้ย้าน
โอ้ ได้ห่วงมาเพียบเลยมื้อนี้มัน
ผู้ใดอะ
พ่อใหญ่น่ะ ไปโหลดห่วงไปแล้ว
FC บ่
ไปบ้านพ่ออ้วน
FC พ่ออ้วนติ
แม่น FC บ้านเฮานี่แหละ
เพชรลำเพลินนะ
ป๊าด คือเป็นตาย่าง เป็นตาฟ้อนใส่แท้วะ
นี่แหละครับ หมอลำแบบ
ฮะ
งานฟังพูด
ฟ้อนใส่ดีแท้วะ
เอายามคืนนี่ติดไฟว่ามันผู้เดียว งามเลย ในห้องส่งผู้นี้
งามเลยนี่
ห้องส่งเนี่ย ห้องส่งบ่มีไฟ
มา
ห้องส่งมีไฟดวงเดียว ห้องส่งบ่เอาไฟหลาย มันอยาก
คือจังอยู่ในสตูดิโอไหม
แสบตา อ๋อ สตู สตู
โอ้ย เห็นเป็นสตูไหม งามแต่ว่า รับไหม สุดยอดเลย
เอาเสี่ยอ๊อกมาปิดคลิปให้ข่อยแหน่
ฟังพี่ครับ ทางนี้ก็ได้
เอาปิดคลิปดู ปิดคลิปเป็นอยู่บ่
ฮะ
ปิดคลิปเป็นอยู่บ่
จังพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง
เอานี่เอา
จังรอติดตามคลิปใหม่อีกนะครับ เบิ่งฝนฟ้าก่อน
ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้กะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า